ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมุมนะฮะ หลังจากที่ ได้อยู่ดูมุมการแข่งขันจากด้านบนอัฒจันทร์มาแล้วนะฮะเราก็ แวะลงมาด้านล่างนะฮะตอนนี้มีการวอร์มของนักกีฬา ในรุ่น อายุไม่เกิน 16 ปีนะฮะของโรงเรียนสตรีอ่างทองนะฮะ ชื่อเป็นสตรีก็จริงนะฮะแต่นักกีฬาเราผู้ชายนะเนี่ย ในระหว่างนี้เสียงเชียร์ในสนามก็ยังดังมาเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเราสอบถามข้อมูลนิดนึง สวัสดีครับ ขอสอบถามข้อมูลนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นคู่ต่อไปลงเตะใช่ไหมฮะ
ครับ
ของสตรีอ่างทองสตรีวิทยาอ่างทอง
ครับผม สตรีอ่างทองครับ
สตรีอ่างทองนะครับ ชิงกับทีมอะไรครับผม
พิชยะไอ้สุงรามนนท์
สวนกุหลาบนนท์
ครับ
ในรุ่นอายุ
อายุ16 ปี
16 ปีนะฮะ
ครับ
โอเคต่อจากคู่นี้เลย
ครับผม
ครับผม
ครับ
ก็ตอนนี้ที่ผ่านมารอบรองเนี่ยชนะทีมอะไรมาครับผม
อ่า ไอ้จำชื่อทีมไม่ได้แล้วไอ้ เดี๋ยวไอ้อาร์ตจำชื่อทีมนะ
<laughs> จำชื่อทีมไม่ได้ที่ชนะ นัดที่แล้วชนะทีมอะไรมาครับ
หัวหิน
หัวหินอ๋อด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับ
3-4ลูก
3-4
3-4 ลูกอ่ะ 4-0
ยังไงก็ช่างฮะรู้แต่ว่าชนะก็พอฮะได้เข้ารอบชิงแล้วนะฮะ โอ้โห โอเค ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะรอลุ้นดูนะครับผม
ครับ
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 นี่เรามาดูบรรยากาศก่อนนะฮะตอนนี้ก็ warm up กันเรียบร้อยไปแล้วนะฮะ สำหรับโรงเรียนสตรีอ่างทองนะครับ นี่ เราก็มาเก็บบรรยากาศรอบนอกนะฮะ สำหรับ ผู้ต่อสู้อยู่มุมนู้นของสนามนะเดี๋ยวเราลอง เดินรอบสนามไปดูหน่อย ว่า ทีมอะไรนะฮะที่ แข่งกับทีมอะไรนะฮะ ของ
สวนกุหลาบ
สวนกุหลาบใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราแวะไปดูสวนกุหลาบกันหน่อยนะฮะ ก็ฝนก็ตกปล่อยๆนะฮะตอนนี้ จะไม่ถึงขั้นหนักมาก นะ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นดูครับว่าคู่ต่อไประหว่างสวนกุหลาบกับสตรีอ่างทอง ใครจะชนะ ในรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลนักเรียนกรมพละศึกษาในวันนี้นะฮะ มามุมนี้ สวัสดีครับ <laughs> นี่ก็ ทำหน้าที่นะครับ <laughs> ไม่หวั่นฝนกันเลยทีเดียวนะฮะ ยังชั่วหน่อยนะฮะยังดีกว่าแดดร้อนเปรี้ยงนะอากาศไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ ในระหว่างนี้ก็เดินดูฟุตบอล พาโนรามาไปนะฮะ360 องศานะฮะ ถ้าแหงนข้างบนนี่ก็ ไม่รู้จะกี่องศากันแล้วครับเนี่ย <laughs> จะเล่นอีกเนาะ ครับวันนี้ สำหรับคู่นี้นะครับครึ่งหลังยังไม่มี ครึ่งหลังตีเสมอไปแล้ว แต่หลังจาก 1-1 แล้วยังทำประตูกันไม่ได้นะฮะ ถ่ายมุมนี้นี่ รู้สึกว่าจะได้บรรยากาศของกองเชียร์ไปด้วยนะฮะ ขอยืน เก็บบรรยากาศตรงมุมนี้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันสักหน่อย นะฮะ อาจจะไม่ใช่มุมสูงนะครับผม แต่ background เราค่อนข้างจะดูดีกว่านะเพราะว่ามีกองเชียร์ทั้งสองฝั่งให้เห็นได้ด้วยนะ โอ้โหลูกนี้ฟาวครับ เมื่อกี้เราก็อยู่จุดนี้นะฮะ ที่เราถ่ายลงมานะ ก็มีพี่ตากล้อง นี่นั่งเป็นเพื่อนด้วยนะ แล้วก็ นี่เราลงมาอยู่ด้านล่าง นี้จะเป็นลูกฟรีคิก ของพิชยะนะฮะ โยนมาแล้ว เดี๋ยวออกไปได้นะ เรามา ดูฝั่งนี้บ้างฮะ สวนกุหลาบ แดงขาวนะฮะ สีแดงขาว เรามาดูบรรยากาศการวอร์มอัพของสวนกุหลาบกันบ้างครับ ในรุ่นอายุ ไม่เกิน 16 ปีนะฮะ
ทีมอบจชัยนาทเปลี่ยนตัวผู้เล่น ทางผู้เล่นหมายเลข 12 ณัฐเวช สุริยวงศ์ออก และส่งผู้เล่นหมายเลข 17 พัชระ แดงงามเข้าเล่นแทน
นี่คือคู่ชิงนะฮะที่ต้องชิงกับ สตรีอ่างทอง สวนกุหลาบในชุดสีแดงขาวนะฮะตอนนี้เรา แวบมาชมบรรยากาศการวอร์มอัพของทีมสวนกุหลาบดูก่อนนะครับ หน่วยการใช้ได้ทั้งสองทีมเลยนะฮะสูสีครับ สวัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะ เมื่อกี้ถ่ายฝั่งนู้นมาละ อันนี้รุ่น16ใช่ไหม มั่นใจไหมเนี่ย
มั่นใจครับ
มั่นใจนะโอเค เดี๋ยวเชียร์ทั้งสองทีมเลยเมื่อกี้ก็บอกว่าฝากบอกว่าจะเชียร์ทีมนู้น เดี๋ยวมาบอกว่าเชียร์ทีมนี้อีกเดี๋ยวไม่ได้ต้องบอกเชียร์สองทีม
จีบาซีครับ
<laughs> โอเค แล้วรอบที่แล้วชนะทีมอะไรมา
ชนะพันท้ายครับ
ฮะ
พันท้ายครับ
พันท้าย
สองตัว
สกอร์เท่าไหร่
เฮ้ย
ตัวเดียวจังหวะเดียวไง
ชนะ19 วะ ทีมครับนี่กัปตันทีม
19
คะแนนรวมทั้งหมด11 12 วันนี้กัปตัน
11 12
ในเกมสอง
โอเค
ไทยลีกแล้วครับเตะไทยลีกแล้ว
โอเคเดี๋ยวจะเชียร์เดี๋ยวจะเชียร์ ขอให้ชนะนะครับ นี่เราก็ได้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะฮะ ก็ทีมนี้ชนะพันท้ายมานะฮะ โดยการยิงลูกโทษนะฮะ เดี๋ยวมาดู นัดนี้ผลจะออกมาเป็นยังไงนะเราเชียร์ทั้งสองทีมนะฮะ ทีมไหนชนะเราก็ยินดีด้วย
เฮ้ยระวังระวัง
ไม่แน่ใจว่าทีมนี้เราจะเคยได้เจอกันที่ไทยญี่ปุ่นหรือยังนะที่ไปอุ่นเครื่องกับโรงเรียนกีฬานะฮะ เคยไปอุ่นเครื่องกับที่โรงเรียนกีฬาป่ะเนี่ย ฮะ โรงเรียนกีฬากรุงเทพอ่ะ ที่ศูนย์ไทยญี่ปุ่นเคยไปไหม อ๋อยังไม่เคยนะฮะแสดงคนละทีมกันนะฮะ กะจะเนียนให้รู้จักซะหน่อยแม่ดันไม่ตรง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิ่งบ้างนะตอนนี้เราถ่ายวิดีโออยู่เก็บภาพนิ่งไม่ได้อยากได้ภาพการซ้อมเป็นภาพนิ่งไปอัปเดตด้วยเดี๋ยว ตอนนี้ เรา ดูการแข่งขัน ของ รุ่นอายุไม่เกิน14 ปีกันต่ออีกสักนิดนึงฮะเดี๋ยวเราจะพัก การอัดคลิปวิดีโอไปเก็บภาพนิ่งของสวนกุหลาบนะครับ อยากได้ภาพสวยๆลงไปอัพเฟซด้วยนะตอนนี้มาดู การบุกของชัยนาทครับ
ชดเชยเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาหลัง 2 นาที
การทดเวลา2 นาทีนะครับในครึ่งเวลาหลังสกอร์ยังเสมอกัน1-1นะครับตอนนี้ ไม่ทันซะละเลิก warm up กันซะละไม่เป็นไรครับ เราเก็บภาพบรรยากาศของคู่นี้ให้จบกันก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าเดี๋ยว หลายคนอาจจะดูแล้วจะขาดช่วงนะฮะ ต้องดูให้จบครึ่งกันเลยทีเดียว
ผู้เล่นหมายเลข1ชินกสุทธิการออกและส่งผู้เล่นหมายเลข 18 กฤษเวช
สำหรับภาพนิ่งเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่หลังนะครับตอนนี้
เอกประทุมชัยเข้าเล่นแทน
เรา วนมาจะครบรอบสนามแล้วครับตอนนี้ หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับเสมอกันไป1-1
หมด เวลาการแข่งขันในช่วงเวลาหลังครับหมายทางสอง ทีม เสมอกันครับ1-1ก็ ถือว่าเล่นกันเต็มที่นะครับในคู่ชิงชนะเลิศ 14 ปี
ต้องดูก่อนครับว่ามีการต่อเวลาหรือยิงจุดโทษเลย
นะครับประเภทคอ
มีต่อเวลากันว่าหรือว่า
ก็เดี๋ยวต้องหาผู้แพ้ชนะครับ
จุดโทษเลยใช่ไหมครับ
ด้วยการเตะจุดโทษและจุดเตะโทษ
โอเคครับผม
ตอนนี้ก็ให้น้องๆได้
โอเคครับ
ดื่มน้ำ กันสักเล็กน้อย นะแล้วเดี๋ยวก็เป็นหน้าที่ของกัปตันทีม
เดี๋ยวเรามาลุ้นจุดโทษกันในคลิปหน้านะครับ
นะครับ
ก็
ก็ถือว่าเป็นพ่อบ้านในทีมนะครับที่
ระหว่าง อบจ.
ต้องมีการ
ชัยนาทนะครับ
เลือก